ชั่วโมงนั้นเสียง
บ่แม่น
ก็สิออกมาแบบ
อันนี้คือซ้อมแม่นบ่
ซ้อมร้องเพลงพี่เป้าสายันสัญญา
ซ้อมร้องเพลงพี่เป้า
ตอนนี้เป็นพี่เป้ากางเกงแตก
ตอนนี้เป็นพี่เป้าแตก
หรือสายันสันขวาน
เออตอนนี้ไม่ใช่สายันสัญญาแล้ว
ลูกศิษย์ของสายันสัญญา
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งดุกดิกบ่เบื่อแฮงเบิ่งดุกดิกว่า
ดูดีกว่า เสียงแหบก็ดีแล้วแต่สงบหูเนี่ย
ดุกดิกว่า เองต้องเห็นตอน ลุงหวันร้องเพลงอยู่ในห้อง เราดุกดิกนอนฟัง
ขนาดหมายังสนใจเลยคิดดูดิ
บ่
เสียงมีเสน่ห์ขนาดไหน
ดุกดิกนอนฟังเพลงโหยหวน
กะเบอเป็นหยังจังค่อยเอาไอ้บักอะโหลใส่หูมันไว้น่ะฮู้บ่น่ะ
ทนฟังบ่ได้
เพราะว่าเวลาลุงหวันร้องเพลงนี่น้านางก็สิว่าแต่มันเกาหูไดบ่แม่น มันสิเอามือมาเอาขามาปิดจังซี่ มันสิปิดหูไว้
ก็ลองกับองค์หญิงบัดองค์หญิงร้องเจ้ยบัดกูร้องที่จังไดไอ้อิหยังก่อน ตอนดำ
บ่นี่เว้าถึงดุกดิกนี่
ลูกเด็กบอก
ดุกดิกมันบ่ได้เกาหูมันไหนมันบ่ได้คันแต่ว่ามันสิเอามือมาปิดหู
ฟังบ่ได้
เออน้านางก็เลยว่าแต่มันคันน่ะเลยน้านางก็เลยใส่บักอะโหลให้มัน
ผมไม่ต้องการให้มันไปกัดคน
วันนี้ไปไสมา
วันนี้ไปเรียนเพิ่มเติมความรู้เสริมสวยของเหมยลี่ เรียนอะไรมาบ้างวันนี้
สักคิ้ว ombre
สักคิ้ว
สักคิ้ว stroke
บอก อ๋อ
สักคิ้ว stroke คือลายเส้น คิ้วเป็นลายเส้นลายเส้น
ไปไปไป ไปเรียนกี่วันเรียนเนี่ย
ถ้าไปเรียนจริงๆนะ3 วัน
มีต้องไปอีกบ่
แต่อันนี้คือเอาพื้นฐานไปก่อน
อ๋อ
ค่ะ
เอามีพื้นฐานแล้วเนาะ
ค่ะ อันนี้แค่พื้นฐานวันนี้
และมีอะไรอีก
พื้นฐานห้าวิชาวันนี้ทำเล็บเจลสักคิ้ว ombre สักคิ้ว stroke แล้วก็ สักปาก แล้วก็ lifting ขนตา
บ่คนเรียนหลายบ่ไหม
ประมาณ20 กว่าคน
อืมได้ต้องไปอีกไหม
ต้องไปอีกไหมก็อยู่ที่เราว่าอยากเก่งไหม ถ้าเราอยากเก่ง เราก็ต้องไปอีก
คิดว่าทำได้ไหม
ได้
มีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ แล้วก็
ใช่
เป็นความชอบไหมชอบไหม
ใช่ เพราะว่าเป็นคนชอบรักสวยรักงามอยู่แล้วนะ
อืม
ก็
คือเห็นลูกค้าสวยเราก็ดีใจนะ มันเป็นความชอบของเราอยู่แล้ว
อ๋อ
จักหน่อยก็สิมาจับคนรอบข้างสักคิ้วเดะบัดนี้
ซักให้เบิด
<laughs> จับท่าเล็บเลย
คุณต้องทำใจเมื่อคุณมีแฟนเป็นช่างเสริมสวยนะ
แต่บางท่านนี่
นี่มาจับทาเล็บนี่
<laughs> เล็บนิ้วก้อย
โอ้
มื้อนั้นก็จับสาผม เหลือแต่ไอ้ จับย้อมผมตัวเบิ่งเป็นหยังจักหน่อย
ย้อมผม
ต่อไปก็มีเรื่อยๆ เดี๋ยวสักคิ้วให้
เดี๋ยวสักคิ้วเดี๋ยวสักแขวที่บาดนี้สักลิ้นที่บาดนี้
นะ เมื่อกี้เห็นโพสต์ตอนนั่งรถนึกว่าอ้ายพวกนั้นหอดบ้านแล้วมั้งป่านนี้
สักปากชมพู
อืม
ไม่ต้องทาลิปยาก
เอ้าเดี๋ยวไปอุบลบ่
ไปค่ะ
อันนี้ไปอุบลมาบ่
ใช่ไปอุบลมา
ไปเรียนอยู่บน
อ๋อ
ตั้งใจฟังเฮง เขาคุยกันตั้งใจฟังขนาด
เอียงหูฟังคุณเด้
เออ
ใช่ไหม
ดึกดิก เศร้างอนเลยตีน้า เมื่อนั้นเขาบอกไปนำงอน
งอน
งอนเวลามันงอนเป็นตะเบิงเป็นตะเบิงคืออย่างไร ยื่นหันข้างให้เฮานะแล้วก็เสืองตาเนี่ยเฮา
โอ้ โอ้โอ้สันพี่โอพอยังผมบ่ อาบัน พี่โอพอยัง พอลืมกด ไอ้เมยต้องบอกต่อไอ้เม
โอ้
ลืมกดถ่าย
ยบอก
โอ้ย
โอเค เอาเครื่องนั่นเนี่ย
เมยต้องบอกไม่เด้อ โอ้สัน
จานหวัน FC บอกว่ารอทีเด็ดจานหวันอยู่งวดนี้
จานวันก็หมดสูตรเหมือนกัน
จานหวันบอกว่าทีเด็ดมันได้อยู่แล้วแต่มัน ซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนมันว่า <laughs> แล้วไผล่ะให้ไปซื้อแนวนั้น
เขาก็จะ
เหมือนคนซื้อเลขไม่กลับนั่นแหละ
ออก
ก็ถ้านับแปลกะซื้อบ่กลับ ซื้อบนล่างอยู่ไหนแต่บ่กลับ
แต่ละลาย
แต่ละคน ผู้หนึ่งซื้อบนบ่ซื้อล่างอีกผู้หนึ่งซื้อบ่กลับ
เอาไปเที่ยวกันหมูตุน
หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
ลุงหวันเออแต่หมูตุ๋น
อันนี้หมูตุ๋น
ตามแต่ชื่อ
อันนั้นหมูเด้ง
อยู่บ้านหมูหลุม
อันนั้นหมู <laughs> อยู่บ้านหมูหลุม ลุงอันมากแห้ง ลุงอันมากแห้งเห็นเด็กน้อยอ้วนๆเป็นตาหัก
หมูหลุมใช่ไหม
เหมยอุ้มแทบสิบ่ไหวแล้ว
อุ้มบ่ได้แล้ว
ไปจะหักแย่
โอ้อุ้มโซ่เลยเลยนะแปะไหม
ผู้ใดอุ้มน่ะโซ่เลยล่ะ
จะขวบนะ2 ขวบ
2 ขวบกว่าจ้ะ
20 โลไหม
25
โอ้ หลังยัง
กินนมลังหนึ่งกินได้จักมื้อ
โอ้ยกินนมเก่งแฮงก่อนนอนตอนกลางคืนนะเบิด3 ขวดก็ยังบ่หลับ
คือบอกถ่ายลง
กิ
YouTube
ถ่ายลงถ้ามีเวลาไปก็ได้ถ่ายแต่ว่าส่วนใหญ่ถ่ายลง
ถ่าย ถ่ายเรื่อยๆถ่ายเรื่อยๆ
เฟซ บ่ค่อยได้ลง YouTube
เอา มันหยัง
อยากเล่นน้ำ หมูหลุมโอ้ยหมูตุ๋น
เรียกร้องความสนใจ
หมูตุน จับมือเหรอ
เอ
ห้ามข่วนมือนะ
อเพิ่นอยากให้อุ้มเอ
เห็นสาวไม่ได้นะ
อเพิ่นอยากให้อุ้มเพิ่นเห็นผู้สาว
เอ ยลูกเด็ก
เอ อ
ดอกเด็ก
เห็นสาวไม่ได้
หาเมียให้มันแหน่ดุกดิก หาเมียให้ดุกดิกแหน่เร็ว
ดอกเด็ก
จับมือหน่อย จับมือไม่ให้ดม
ยมตาขาว โอ้รายการ
ขอจับมือไม่ใช่ให้ดม
เพิ่งกลับมาจากอุบลนะคะ บ่าวโทนแวะมาเอาบัตรประชาชน
บ่ได้เอากุ้งมานำ
โอ้ยกุ้งก็ มื้อวานก้อยแล้วก็เหลือไว้ป่นอยู่หั่น
เฮ้ยขันจับยังมาส่องสิยังแรงมันตายเบิด
ตายแล้วเนาะ
บ่
บ่เกิน2 ชั่วโมง
ก็เอาน้ำในหนองขังมัน
ขังก็ตายเขาต้องใส่ออกซิเจนให้มัน
ตายคือเก่าจ้ะ
แล้วพวกที่มันขายในตลาดมันคือ สดๆอยู่
เขามี ตู้ไอ้คือกันกับถัง ปลานิลน่ะเห็นบ่ ถังใหญ่ๆแล้วก็เปิดออกซิเจนไว้ตลอดบัดเขาได้มาเขาก็เทลงถังเทลงถังบัดนี้ พอเขาสิเอามาขายเขาก็ตักจากถังขึ้นมาใส่กระตาไว้ มันก็บ่ตาย
ปูกระเบื้องงานปูกระเบื้องนะ ปูกระเบื้อง เดี๋ยวเอาบาง
เฮ็ดห้องอีหยังค่ะ
เฮ็ดห้อง
ห้องพักห้องนอนนี่แหละ
คือ มันได้สีข้านขึ้นกระเทินกันนอน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
บ่ทนบ่ทน
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่ง
เดี๋ยวบนรู้สึกบน
ขันยาง
โฆษณาครับจารย์หวันมาท่านใดที่เด็ดครับกำลัง
ขันยางขึ้นเฮียนค่ะ
คำนวณอยู่ตอนนี้ต้องรออีกประมาณ 4-5 มื้อนะครับใกล้ๆมื้อพุ่นละ วันที่
4-5 มื้อบ่
12 13นะครับเดี๋ยวจะมาเอาที่เด็ดจารย์หวัน
ยามใดมาอีกมื้อใดมาอีก
สิได้มาดูอยู่ดอกเพราะว่าสิไปเบิ่งหอมแดงก็สิผ่านมาก็สิแวะ
อีกอาทิตย์หนึ่งพูนหวยออก
บ่
นั่นล่ะแต่ว่าสิได้แวะมาดูอยู่
เกี่ยวแล้วบ่เขาเรียบร้อยบ่
บ่มีรถ
ทารถอยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้ฮอดคิว